สวัสดีครับ วันนี้ได้รับของไปชิ้นหนึ่งละ จ่ายไป หนึ่งพันสิบสอง บาท หีบห่ออย่างดี จำได้ว่าเป็น ไมค์ จี พี เอส ซึ่งใช้กับ จักรยานนะครับ ใช้กับจักรยาน หีบห่อดี มี มีไอตัวบีบเล่นๆด้วย ไอแป๊ะแป๊ะเรียกอะไร บับเบิ้ล มีใครไม่ชอบบีบมั้ง โอเค Wireless Bike Computer ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ครับ ก็จะประกอบไปด้วย Speed Cadence Sensor พ่วงมาด้วย ก็แพ็คมาดีครับ สั่งวันที่ แปด วันที่ สิบหก รายงานแจ้งผลมาว่า ของมาแล้ว หยุดต้นทางในเมืองไทย ของมาจากจีนนะฮะ คอยนานเลย นี่ ชอบบีบเล่น ใครไม่ชอบมั้ง งานดีครับ งานเกรด เอ เซินเจิ้น มีอะไรบ้าง โอ้ นี่ คาเดน วัดรอบขา สาย ยู เอส บี ที่รัด ที่รัด สาย ยู เอส บี อันนี้ใช้กับอะไรวะ นี่ โอ้ ได้ประแจ L มาด้วย เบอร์อะไร เบอร์ เบอร์สาม หรือเปล่าไม่รู้ ไฟบาร์ มีอะไรอีกอ๋อ คู่มือ อ่านว่าอะไร จิโย ยี่ห้อจิโย คู่มือการติดตั้ง มีแต่ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาสเปน ภาษาจีน โอเคครับ ของครบ งานดีเกรด เอ งานเซินเจิ้นอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณครับ